สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองวรรณการนะครับเกี่ยวกับเรื่องภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับการ แข่งแย่งแข่งขันนะครับแล้วก็ความขัดแย้งนะ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐกับเวเนซุเอลาสหรัฐกับอิหร่านสหรัฐกับจีนนะครับนะมาดูข่าวนี้ครับน่าสนใจนะท่ามกลางโควิด สิบเก้า เอกอัครราชทูตเวเนซุเอลาโกรธเกรี้ยวนะวิพากษ์วิจารณ์สหรัฐอย่างรุนแรงที่คุกคามข่มขู่อิหร่านนะครับโดยทางพิธีกรข่าวนะครับนะก็เริ่มเรื่องโดยรายงานว่า อิหร่านในวันนี้กำลังต่อต้านขัดขืนคำสั่งสหรัฐและนี่คืออะไรที่กำลังดำเนินไปเนื่องจากว่าการคว่ำบาตรที่รุนแรงของสหรัฐและการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ ชาวเวเนซุเอลากำลังถูกพูดถึงว่าได้รับความทุกข์ทรมานจากการขาดแคลนเชื้อเพลิงในประเทศของพวกเขา ท่ามกลางในสิ่งต่างๆอื่นๆดังนั้นนะมันถูกร้องขอนะครับต่ออิหร่านนะให้พยายามช่วยเหลือพวกเขาออกมา แต่ถัดจากนั้นนะทางสหรัฐก็ได้ก้าวเข้ามาและเตือนอิหร่านว่า ถ้าพวกเขาส่งการจัดส่งน้ำมันไปยังเวเนซุเอลาสหรัฐเนี่ยอาจจะหยุดยั้งพวกเขาและหันหัวเรือพวกเขากลับไปในทะเล แต่อย่างไรก็ตามนะอิหร่านก็ยังคงเดินหน้าต่อไปและรักษาสัญญากับเวเนซุเอลาและส่งเรือบรรทุกน้ำมันห้าลำ ไปยังกรุงคาราคัสนะครับที่ซึ่ง จะแวะมาถึงที่นั่นนะครับบางครั้งอาจจะเป็นปลายสุดสัปดาห์นี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการเพิกเฉยต่อคำขู่คุกคามของสหรัฐ ดังนั้นอะไรจะเกิดต่อไปนะมาร่วมกับพวกเราในขณะนี้นะที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณมอนคาด้านะครับเขาเป็นเอกอัครราชทูตนะของเวเนซุเอลาประจำสหประชาชาติ ทางพิธีกรนะครับก็ได้ถามว่าคุณมีเซนส์ใดๆของอะไรที่สหรัฐเนี่ยจะทำตามที่พวกเขาได้สร้างการข่มขู่คุกคามนี้ และคุณมีความรู้สึกกังวลไหมครับเครื่องหมายคำถามนะ ทางนายมอนคาด้านะครับซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตนะครับ ของเวเนซุเอลาประจำสหประชาชาตินะครับเขาก็ได้ตอบว่า แน่นอนครับพวกเรากังวลนะกังวลว่ามีนะพวกเขานะเป็นพวกคนบ้านะมันเป็นการ ใช้จากระดับบนสุดนะของการพนันรถยนต์ในสหรัฐนะและพวกเขาก็ไม่ใช่เพียงแค่จอดรถนะพวกเขาแท้จริงแล้วเนี่ยนะเข้ามาร่วมผสมโรงกับเศรษฐกิจของพวกเรา และการใช้ สิ่งแรกสุดนะฮะการของการข่มขู่คุกคามทั้งหมดนะที่อาจจะสามารถเป็นการใช้กำลังทางการทหารแต่ถ้าจากนั้นนะด้วยการโจมตีจากทหารรับจ้างนะของหลักสำคัญสุดท้ายพวกเขาจริงๆแล้วใช้กองกำลังทหารรับจ้างจากโคลอมเบียนะที่จะจู่โจมเวเนซุเอลา ผม หมายความว่านะครับบรรดาบุคคลเหล่านี้เป็นพวกนอกแถวจริงๆมันไม่ใช่การบริหารจัดการโดยสหรัฐนะซึ่งตามปกตินะเป็นความก้าวร้าว แต่พวกเขาเนี่ยมันเหนือไปกว่านั้น และพวกเขานะถูกจัดตั้งที่จะใช้อุดมการณ์ซึ่งเป็นอุดมการณ์แบ่งแยกเชื้อชาตินะแต่อย่างไรก็ตามนะอุดมการณ์แบ่งแยกเชื้อชาติในศตวรรษที่สิบเก้าของลัทธิมอนโรนะซึ่งเป็นคำเรียกร้องที่ว่าพวกเราเป็นส่วนหนึ่งของโดเมนนะหรืออาณาจักรของพวกเขา นั่นคือเวเนซุเอลานะเป็นของพวกเขา และสิ่งนี้นะครับมันขัด ต่อต้านนะต่อกฎหมายระหว่างประเทศทั้งหมดและกฎบัตรสหประชาชาติพวกเขาอันตรายนะครับ ทางพิธีกรก็ได้ถามว่านะครับ คุณช่วยให้ พวกเขานะกับผลประโยชน์นะของข้อสงสัย ให้ทำเนียบขาวนะถึงผลประโยชน์ของข้อสงสัยซึ่งอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างนะที่มันต่ำช้าไร้กาจกำลังเกิดขึ้นระหว่างประเทศของคุณและอิหร่าน คุณสามารถจะสร้างความมั่นใจต่อโลก นะว่าไม่ว่าอิหร่านเนี่ยจะกำลังนะส่งให้พวกคุณเนี่ยมันเป็นความช่วยเหลือ ทางมนุษยธรรมจริงๆไม่ใช่สิ่งอื่นใช่ไหมนะ ทางเอกอัครราชทูตนะครับของเวเนซุเอลาก็ตอบว่าไม่ไม่มันไม่ใช่ความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมมันเป็นเชื้อเพลิงมันเป็นการซื้อขายที่ถูกต้องตามกฎหมาย พวกเขาไม่ได้กำลังช่วยเหลือพวกเราพวกเรากำลังซื้อมัน และพวกเขาก็กำลังขายมัน สิ่งนี้เป็นสิทธิทางอธิปไตยของพวกเราและสิทธิทางอธิปไตยของอิหร่านที่จะค้าขายและเดินเรือไปทั่วโลกอย่างถูกกฎหมาย พวกเราไม่ได้กำลังทำอะไรผิดและสหรัฐไม่มีสิทธิ์อะไรก็ตามนะต่อภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศที่จะแทรกแซงการค้าที่ถูกต้องตามกฎหมายและความชอบธรรมดังนั้นนะพวกเราไม่สามารถประการแรกเลยนะพวกเราไม่สามารถที่จะไปตัดสินต่ออำนาจของบุคคลใดๆอะไรที่พวกเรากำลังทำถูกต้องตามกฎหมาย แต่ประการที่สองฮะพวกเรากำลังค้าขายเชื้อเพลิงแต่บุคคลเหล่านี้พวกเขากำลังร้องเรียนว่าพวกเขามีอำนาจที่จะปิดล้อมการค้าของพวกเรา ซึ่งภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ และการไม่เดินอย่างตรงตามตัวอักษรต่อกฎหมายสงคราม และเป็นอาชญากรรมของความก้าวร้าวนะครับ ทางพิธีกรนะครับก็ได้ ถามต่อว่าเออผมขออนุญาตนะครับถามคำถามคุณนะ บางทีนะมันอาจเป็นการขาดความรู้นะความเข้าใจของผมนะและผมนะก็ต้องขออภัยนะขอโทษไว้ก่อนนะครับสำหรับสิ่งนี้ แต่ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าถ้าคุณมีน้ำมันสำรองใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ย ทำไมนะคุณจึงต้องการเชื้อเพลิงนะครับนะจากทางอิหร่านนะครับในเครื่องหมายคำถาม ทาง เอกอัครราชทูตนะครับเวเนซุเอลานะครับประจำสหประชาชาตินะครับนะเขาก็ได้ตอบว่า ฉลาดครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคำถาม กว่า สาม ปีที่ผ่านมานะครับที่ทีมบริหารของทรัมป์ได้ข่มขู่คุกคามและไล่ล่า และทำให้ตกใจกลัวนะแทบจะทุกๆองค์กรนานาชาตินะครับให้หนีห่างออกไปจากเวเนซุเอลา พวกเขานะกลัวที่จะขายนะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ชนิดใดๆนะไม่ว่า จะเป็นลักษณะของอะไหล่นะที่ใช้งานในอุตสาหกรรมน้ำมันนะครับของพวกเรา แต่ก็รวมไปถึงนะครับแม้แต่การซื้อน้ำมันของพวกเราเอง การข่มขู่คุกคามหลังสุดนะครับนะเป็นชื่อนะที่พวกเขาสร้างโดยมิสเตอร์ มอริซิโอนะครับเพรเวอร์โครานานะครับผู้ซึ่งเป็นบุคคลในตำแหน่งในสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับในวอชิงตัน ที่จะปฏิบัติหน้าที่กำกับต่อเวเนซุเอลาพวกเขากล่าวว่านะครับพวกเขาเนี่ยอาจจะกำลังสร้างนะความหายนะนะครับที่เป็นผลตามมาต่อ บรรดาบริษัทนานาชาตินะ ผมกำลังพูดเกี่ยวกับบุคคลที่สามนะประเทศบริษัทที่สามนะอย่างเช่นสเปนอินเดียเยอรมันอิหร่านนะครับ ในที่ มีทักษะด้านนี้นะครับนั่นคือพวกเขาเนี่ยจะรู้สึกนะถึงผลกระทบนะของสร้อยคอสหรัฐนะที่เขาได้สร้าง ขึ้นกับมัน ดังนั้นนะครับจุดยืนนะครับของผม ก็คือว่าพวกเราไม่มีนะทั้งหมด เนื่องจากว่าพวกเขานะครับกำลังปฏิบัติหน้าที่กำกับเศรษฐกิจของพวกเราและพวกเราก็ไม่สามารถนะแม้แต่จะซื้ออะไหล่จากลูกค้าตามปกติเดิมๆของพวกเรา ดังนั้นนะพวกเราในขณะนี้นะครับไม่เพียงแค่ซื้อเชื้อเพลิงนะพวกเรากำลังซื้อองค์ประกอบนะครับนะสารเคมี ที่จะเริ่มต้นสตาร์ทอัพใหม่อีกครั้งหนึ่งนะต่อโรงงาน โรงกลั่นน้ำมันของพวกเราดังนั้นนะครับพวกเราจะสามารถนะครับกลั่นน้ำมันเชื้อเพลิงของพวกเราเองนะจากบัดนี้เป็นต้นไปนะครับ วันนี้เป็นเนื้อหาข่าวที่น่าสนใจท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับนะวิกฤตเศรษฐกิจนะการเงินใหญ่นะครับครั้งโลกนะครั้งใหญ่ของโลกนะในปี สองพันยี่สิบนะขณะนี้ก็ยังมีความขัดแย้งนะระหว่างสหรัฐเวเนซุเอลาอิหร่านจีนอยู่ มันประเด็นนี้เราจะมองเห็นว่านะครับมันเกิดจากการคว่ำบาตรนะครับของสหรัฐต่อเวเนซุเอลาในช่วงหลายปีนะทำให้หลายอย่างขาดแคลนในเวเนซุเอลาแม้แต่น้ำมันเองนะครับซึ่งเวเนซุเอลาเป็นชาติที่มี ปริมาณน้ำมันสำรองเยอะเพราะว่าเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ของโลกนะแต่เนื่องจากว่า ถูกคว่ำบาตรนะครับไม่ให้ บริษัทจากประเทศต่างๆเนี่ยที่มีความเชี่ยวชาญนะทางด้านน้ำมันเนี่ยส่งขายอะไหล่ให้หรือว่า ส่งอุปกรณ์ต่างๆหรือแม้แต่สารเคมีต่างๆนะเข้าไปกลั่นน้ำมันได้นะครับทำให้ขณะนี้นะท่ามกลางโควิด สิบเก้า เนี่ยนะประเทศเวเนซุเอลาเองขาดแคลนเชื้อเพลิงทำให้ต้องร้องขอไปยังอิหร่านนะแต่อิหร่านก็ใจกล้านะครับส่งน้ำมันเข้ามาขณะที่อเมริกานะครับก็บอกว่าเฮ้ยถ้าส่งมาเนี่ยเดี๋ยวจะนะไปหยุดกลางทะเลเลยแล้วก็หันหัวเรือกลับไปแต่อิหร่านก็ไม่แคร์ไม่กลัวไม่สนนะครับก็ดำเนินการในการขนส่งน้ำมันมาต่อ เท่าที่ตามข่าวในปัจจุบันนะครับนะก็รู้สึกว่าทางสหรัฐจะปล่อยผ่านนะปล่อยให้น้ำมันของอิหร่านนี่ปล่อยผ่าน ก็คงไม่กล้าจะเผชิญหน้ากันนะครับลุกลามเป็นสงครามกลางทะเลนะซึ่งนั่นก็แปลว่ามันก็ถ้าเข้าไปสู่นะที่ประชุมของ ยู เอ็น เอส ซี ก็มีการโต้แย้งกันระหว่างห้าชาตินะครับนะที่เป็นสมาชิกถาวรก็แน่นอนฮะจีนรัสเซียก็ต้องออกมานะช่วยทางอิหร่านกับเวเนซุเอลานะครับซึ่งแน่นอนสิ่งนั้นเราก็จะมองเห็นอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าระเบียบโลกนะครับนะที่สหรัฐพยายามจะกำหนดขึ้นมาใครได้รับการท้าทายไม่ว่าจากทางเวเนซุเอลาทางอิหร่านทางจีน แต่ทำไงต่อไปครับนะหรือว่าเป็นการอุ่นเครื่องนะความขัดแย้งนี่เป็นการอุ่นเครื่องท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจการเงินในขณะนี้ ที่หนี้สินนะทั่วโลกรายได้นะครับความเป็นอยู่ของคนส่วนใหญ่ในโลกนี้ถูกผลกระทบนะมันจะเป็นการอุ่นเครื่องหรือเปล่าในการเองเนี่ยความขัดแย้งนะระหว่างสหรัฐกับจีนในประเด็นของโควิด สิบเก้า เรื่องของฮ่องกงไต้หวันก็ยังระอุอยู่นะครับแล้วจีนก็แสดงความแข็งกร้าวมากขึ้นนะในการใส่สหรัฐก็บอกว่าไม่ยั้งเหมือนกันนะและเพิ่งข่าวไม่นานนี้ก็นายปอมปิโอก็ไปพูดถึงออสเตรเลียนะครับนะว่าคิดให้ดีๆนะจะไปมีข้อตกลง Belt and Road กับจีนเนี่ยนะมันจะส่งผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงหรือเปล่านะในกลุ่มพันธมิตร Five Eyes นะครับนะก็ต้องติดตามดูกันต่อไปซึ่งแน่นอนก็ยังความไม่พอใจมาสู่จีนนะครับแน่นอนที่สุดแน่นอนครับเราต้องติดตามดูกันต่อไปว่าความระอุเนี่ยไม่ถึงจุดติดไฟในวันหนึ่งหรือเปล่านะครับติดตามกันต่อไปใครชอบนะครับฝากไลค์ฝากแชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสนับสนุน ArjarnSek เสมอมาก็ขอให้ทุกท่านฟังแล้วใช้วิจารณญาณนะครับพิจารณาก่อนจึงค่อยเชื่อเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ